โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมาแกะหนังสือเกี่ยวกับเรื่อง เพจหรือว่า ARM ครับ US Military ครับ of World War II ก็คือจริงๆเล่มนี้มันทำโดยคริสโตเฟอร์ P. บาว เขาอยู่ที่นิวยอร์กครับอเมริกาครับ หนังสือเล่มนี้จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ ตอนแรกว่าจะไม่แกะก็เลยแกะพอดีว่ามีพี่คนนึงเขา request มาว่าเฮ้ยมันเป็นอาร์มอย่างเดียวใช่ไหม ไม่ใช่แบบว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องชุดทหารนะ โอเค จริงๆแล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติอาร์มซึ่งน่าสะสมครับ จริงๆเล่มนี้เป็นปกแข็งนะครับ มีทั้งหมด 165 หน้าไม่รวมปกกับไม่รวมสารบัญ อันนี้ปกอ่อนซึ่งเหมือนกันหมดนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับว่าข้างในเป็นอะไร โอเค เบาๆหน่อย เบาๆเบาๆเนี่ยครับ ปกติแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอาร์มล้วนๆตั้งแต่สมัยสงครามโลกเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ เนี่ยครับ เราก็จะไล่เหมือนกับว่ามีอาร์มตั้งแต่ยุคสมัย ที่ว่าเริ่มมีสงคราม โทษนะครับ ผมก็ถ่ายมือเดียวนะครับ ไล่ไปอาร์มนี้ก็คุ้นๆนะครับเนี่ย จริงๆมันก็จะบอกหมดเลยว่ามีอาร์มอะไรบ้าง อ้าวเนี่ยหนังสือใหม่เปิดยากด้วย เนี่ยครับ คุ้นไหมคุ้นไหม เราก็มาไล่ดูดูนะครับ คือทุกหน้าเนี่ยบอกหมดเลยว่าคืออาร์มอะไรหน่วยอะไรอยู่ที่ไหนยังไงอย่างนี้ครับ แล้วมีเกี่ยวกับ ประวัติของเขาที่เขารวบรวมมาครับ ผมว่ามันเหมาะกับการสะสมนะครับผมเปิดแบบเร็วๆนะครับ จะได้รู้ว่าเฮ้ยนี่คืออะไร บางคนก็อาจจะคุ้น เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะบอกเรื่องการติด ตำแหน่ง ยศต่างๆ ในช่วงยุคไหนปีไหน ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ <laughs> คือมันเยอะครับมันเยอะ อ้าวโอเค ถ้ายังไงสนใจก็ทักมานะครับ เพราะว่ามีไม่กี่เล่มครับ <laughs> ผมมี2เล่ม เนี่ยครับ กิ๊บกิ๊บโอเคนะครับครับ